ไปนู่นนะตามไป วิ่ง ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผม FC ผู้ติดตามที่รักทุกคนครับ วันนี้อาจารย์หนุ่มครับผม พา FC ทุกท่านครับมาอยู่หน้าวัด หน้าวัดสว่างอารมณ์ครับวันนี้ครับ วันนี้อาจารย์หนุ่มก็ไม่ได้มาทำบุญนะครับผมมาต่อนกครับ วันเสาร์ครับเป็นวันหยุดครับผม วันเสาร์ที่ 10 สิงหาครับ ใส่ไปแล้วครับในสวนเป็นสวน มะพร้าวของชาวบ้านครับ อย่าไปใส่ใกล้วัดหลายเด้อครับเด้อ พี่น้องอาจารย์ทุกท่านครับผมมันเป็นเขตอภัยทานครับ ถ้ามีพระมีญาติโยม มาว่าเราก็จะเสียหน้าได้ครับจะอายได้ครับผม ขนาดข้างวัดยังไม่เว้นอะไรประมาณนี้ครับห่างๆวัดครับอาจารย์หนุ่มก็ใส่ห่างวัดครับผม ห่าง ห่าง <laughs> ห่างออกไปหน่อยครับผม <laughs> รอติดตามครับผมครับ <laughs> ครับ โอ้ สองไม้แล้วครับอาจารย์ทุกท่านครับ เดี๋ยวกระทั่งนกข้างวัดครับผม บกเข้ามาใกล้เลยครับอยู่เลาะๆครับ พอดีเหลือบไปเห็นครับผม ไปเห็นเทพพนมครับ เทพพนมครับที่เขาเปรียบเปยใส่นกคูยกปีกครับผม โอ้โบราณนี่ก็สร้างเปรียบเปยเนาะ เปรียบเปยใส่เทพพนม เปรียบเปยใส่ เทพพนมที่เขาไปติดไว้ ตามไม่ลงนะครับผมโอ้ ผมบ่ค่อยมักครับนกมงคลครับ ได้มาผมก็เปิดแบ่งเบิดครับผม ถึก500ตอนไหนผมก็ แบ่งไปหมดครับนกมงคลนะผมเอาแต่สายต่อครับ เปรียบเปยใส่ เทพพนมมือโอ้ย จักโบราณนี่เปรียบเปยจังไดหรอครับผมโอ้ เอา ว่ากันไปครับ เพื่อนพาเอื้นมาแล้วดิ เอา พี่น้องครับผม5 โมงแล้วครับ เหมาะจัดเลยครับ เหมาะจัดเลยครับตรงนี้ครับมีนกขันอยู่ด้วยครับ ใส่กระถินนี่ครับผม นกป่าขันอยู่ข้างในสวนมะพร้าวนี่ครับผม เหมาะที่สุดเลยครับตรงนี้เอารอชมครับผม ไปนู่นนะตามไป วิ่ง หยุดพักก่อนครับ อาจารย์ทุกท่าน เจอของแท้ครับวันนี้ครับ นกเป็นไงไม่รู้ครับ เหนียว เหนียวหรือรู้เพนียดไม่รู้ครับ มันบินข้ามไปข้ามมาครับ มันไม่ยอมร่วม ไม่ยอมเข้ามาร่วมกับนกต่อเราเลยครับ ข้ามไปซ้ายทีขวาทีครับ นกต่อก็ดึงจนเหนื่อยครับ เอาลงมาแล้วครับ 4 ไม้แล้วครับ วันนี้ครับผม มาคนเดียวครับ พักนกต่อก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยหาที่ใส่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ ขันอยู่ตรงนี้ก็มีนะ ไม่รู้จะห้าวไหมเนี่ย ข้างหลังนี่ แหม เจอง่ายๆเลยแหม เจอของแท้ครับวันนี้ครับ มหากาพย์ เอา ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ถึงแล้วครับ แก้วครับ มาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้จะสู้หรือเปล่า ไกลแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้โหครับ บนหัวครับ โอ้ ตั้งนานนะ เอามา ตั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เอา ตัวไหนจะลงก่อนกัน โอ้ เฝ้าอยู่เป็นชั่วโมง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ ยกเดียวกระโดดแล้วนะ เอา เล็งแล้ว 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 เรียบร้อยครับผม อื้อหือ กว่าจะเหยียบได้ โอ้ ที่มาพักนกนะครับ เรียกอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นชั่วโมงครับเนี่ย กว่าจะเหยียบละ เฝ้ากันอยู่ครับ เอาครับ หมานแล้วครับ ยกโป้ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ มาแล้วครับผม คำแก้วครับ ไป ออกไปดูตัวกันครับ อาจารย์ทุกท่าน บ่งามครับนกตัวนี้ครับ บ่งามดอก เอาแก้วเอา เอาสวัสดีครับ อาจารย์อีกรอบนึงครับผม อาจารย์ทุกท่าน สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงบ่ายหนึ่งครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมหมายตามหมู่บ้านคนครับ ครับ นี่ก็เป็น บ้านคนครับ นี่ครับหลังคาครับ นี่ครับ นกมันก็จะอยู่เงี้ยครับ ชอบอยู่หลังบ้านเขาอย่างเงี้ยครับผม ก็เลย เอาไปใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่ไว้แล้วครับผม ยังไม่ขันเลยครับ นกต่อเป็นนกป่านี่มันก็จะตอนเที่ยงนี่ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะหยุดเล่นครับผม หยุดเล่น ไม่เหมือนลูกผสม ลูก25ลูกป่าร้อยนี่คือเป็นนกต่อแล้วจะเก๋าหรือจะใหม่ก็ช่างครับผม มันจะ ช่วงเที่ยงๆครับ ส่วนใหญ่นะครับผมไม่ใช่ทุกตัวครับ ส่วนใหญ่ แต่นกต่อในบ้านผม 4-5 ตัวนี้ตอนเที่ยงนี้จะหยุดเล่นครับกันทุกตัวครับผม จะไปเริ่ม เล่นอีกทีก็ประมาณบ่ายเกือบบ่ายสองนะครับผม นี่ครับ เอาติดตามไปเรื่อยๆครับผม จะมีแต้มเพิ่มไหมครับ นกป่ามันก็จะเงียบด้วยครับ นกป่าก็จะเงียบด้วย นกต่อก็จะเงียบด้วยครับผม ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เรียบร้อยครับแต้มที่สองครับผม ถ่ายไม่ทันครับผม เสียงใหญ่ครับ เรียบร้อยแล้วครับแต้มสองครับ ว่องไวเลยครับผม ครับมาพักอยู่ ล่างๆนะครับแม่เสียวกระเบื้องหล่นใส่หัวครับผม แน่นเกินครับผม นี่ครับเสียงใหญ่ครับผม เพนียดใหม่ครับเมื่อวานสองครับ วันนี้ยังไม่รู้ครับว่าจะได้กี่แต้ม เพนียดเม็ดเดียวครับผม สั้นๆครับ จัดแล้วครับผมแต้มสองครับผมหมานคือเก่าแล้วครับคำแก้วครับผม เรียบร้อยครับแต้มสองเสียงใหญ่ครับลายพอใช้ได้ครับผมตัวนี้ครับ ยังไม่รู้จักคารมคมคายอะไรเลยเข้ามา ติดฮอดกิ่งไม้อีกวะเนี่ยหมานฮอดกิ่งไม้เอกวะเนี่ย เอาครับผมแต้มสองนะครับ นี่ครับแต้มหนึ่งครับผม แต้มหนึ่งนี้เสียงก็ไม่เพราะครับลายก็บ่สวย อันนี้เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่เลยละ โมเมนต์ว่ากลางเลยขึ้นไปใหญ่เลย เอาเพนียดมาเจิมนะครับเมื่อวานแค่ชาลีฟาดไปสองครับผม แต่มันเหยียบอยู่คอนข้างเดียวครับเมื่อวานเนี่ยก็เลยวันนี้เอาไอ้แก้วมา กะจะให้นกป่าเหยียบอีกข้างนึงให้ได้ครับ เอาสองแต้มแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับขณะนี้ก็6 โมง ใกล้6 โมงแล้วครับผม อาจารย์หนุ่มเข้ามาคนเดียวครับวันนี้ นี่ครับผม สองแต้มครับผม พอได้สนุกพอได้เอานกต่อไปหายใจครับ นกต่ออยู่นานมันก็เหมือนคนนี่นะครับผมขั้นเนื้อขั้นตัวครับตึงตัวครับอยากออก ไปสูดอากาศภายนอกมั่งครับผม ส่วนจะมีแต้มหรือไม่มีแต้มนี้ ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้ไปขอให้ได้ออกครับไม่มีแต้มก็ไม่เป็นไรครับผม จะต้องได้แต้มจะต้องได้แต้มทุกครั้งที่ออกมันไม่ใช่ครับผม ไม่มีแต้มก็ไม่เป็นไรครับผมไปพักผ่อนผ่อนคลายครับผม ชอบต่อก็ออกต่อ ในยามว่างๆครับ เอา ขอติดตามพรุ่งนี้ครับทีมงานรวมตัวครับผมทีมงาน นกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ จะมีกี่คนนั้นเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้อีกครับผม วันนี้ก็ทีมงานไม่ว่างกันครับผม เลยออกคนเดียวครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หนุ่มด้วยครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับ วันนี้ผมกับคำแก้วครับกับเฉลย2ตัวครับ ขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม